ครับสวัสดีครับ FC ช่องคุณลำไยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ที่เพจพระบ้านพระบ้านนะครับ วันนี้เราจะเรียกว่านำหลวงพ่อเรียกว่านิมนต์หรือว่าอาราธนานิมนต์หลวงพ่อเดิม ขึ้นกล้องให้กับ FC ได้เห็นเนื้อมวลสาร องค์ที่ล้างกับองค์ไม่ล้างนะครับ ว่าแก่ทองคำองค์ที่ล้างนี่จะสวยเห็นทองคำอย่างชัดเจนนะครับ แก่ทองคำแต่องค์ที่ไม่ได้ล้างก็จะมีคราบความเก่านะครับนี่ครับ
พี่น้องยาวันนี้เข้ากฐินแล้วเหรอ
ครับผมนี่ครับครับผม
ฮะ ออกพรรษาแล้วเหรอ
องค์นี้ครับผมองค์องค์นี้ยังยังครับ องค์นี้จะมองไม่เห็นทองคำครับ องค์นี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ หลวงพ่อเดิม
นี่นี่ไออันนี้องค์ไม่ได้ล้างเขียวๆนี่
ครับ นี่ สำหรับองค์ที่ล้างครับจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ สวยงามครับ
นี่องค์ที่ล้างจะเป็นอย่างนี้นะ
ครับผมนี่องค์องค์ที่ล้างใช่ไหมเขียวๆนี่ครับโอเคครับนี่
ใช่
FC ชมไปพร้อมๆกันครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ
เดี๋ยวนะ
หาชมได้ยากนะครับ วันนี้เรามีกล้องขยายนี่ครับ FC ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะพระแขวนในเส้นสร้อยในคอนี่ของแท้หรือของเทียม
แป๊บนึงครับพี่
ของแท้ครับของแท้
นี่ครับนี่ครับนี่
ร้านหวังอยากมี
พี่พี่ใหญ่แป๊บนึงนะ
ครับผม
โอเค
ไปไหนนะ
ไม่ใช่ตรงนี้แหละ อันเดิมนั่นแหละ
เรา FC ดูไปพร้อมๆกันครับ
นี่ของพี่วะ
ใช่ครับนี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาส่องพระของพี่นำโชคนำโชคดี
โชค
ชัยชนะโชคนำโชคดีนะครับ ที่จะนำพระชุดที่เห็นนี่นะครับ ไปร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดหนอง
ยอ
หนองยอตำตำเภอตำบลโพ
ปราสาท
ปราสาทอำเภอไผ่สาลีจังหวัด
อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
นี่นะครับ เป็นพระชุดนี้นะครับ มีทั้งพระหลวงพ่อปาน มีทั้งพระหลวงพ่อเดิม
หลวงปู่ทวด
มีทั้งรูปหลวงปู่ทวดนะครับ ทั้งรูปหล่อลอยองค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า พี่นำโพกน่าบูชาหรือน่าใช้ไหมเนี่ยนะครับ ก่อนจะซื้อพระจากใครนะครับ แม้ว่าจะเป็นองค์ละหลักพันนะครับ ก็ควรจะขึ้นกล้องส่องกันเพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ ว่าได้ไม่ต้องคืนนะครับ
ครับนี่คือส่องให้เห็นมวลสารนะครับส่องให้เห็น
อันนี้ไล่ทำบุญ
อ่า คือส่องให้เห็นความเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จของคุณพรหมพระสองคลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หรือว่าเป็นพระ
ของพี่นำโชคปิดเครื่องไปยัง
ยังครับเปิดตลอดเลยครับ
ปิดละอันนู้นน่ะ
มาออกเพื่องานบุญจะสร้างโบสถ์วัดหนองอะไรนะ
หนองยอก
วัดหนองยอตำบลโพประสาทอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์นะครับพระชุดนี้พี่นำโชคบอกว่าแบ่งปันในราคาองค์ละหนึ่งพันบาท แม้ว่าจะเป็นพระองค์ละหนึ่งพันบาทนะครับ เดี๋ยวพี่นำโชคบอกว่า ต้องขึ้นกล้องส่องให้ดูนะครับว่า จะเนื้อจะเป็นยังไงนะครับ ดูกันเอาเองนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
ถ้าชอบก็ซื้อไปนะครับ เพราะว่าพระราคาองค์ละหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะครับ พี่นำโชคทำไมถึงกำหนดแค่องค์ละพันบาท
เราไม่สามารถที่จะขายให้แพงได้คนรวยก็จับได้ คนที่เป็นรากหญ้ามีเงินสองพันกินข้าวพันหนึ่งซื้อพระพันหนึ่งเขาก็ยังปลื้มใจว่าผมปล่อยราคาเบาๆให้ ร่วมบุญกุศลสร้างโบสถ์
ร่วม สร้างพระอุโบสถ
วัดหนองยอร่วมกับผม ถือว่าเป็นฐานที่ดีนะครับ
พี่นำโชค พอพระองค์หนึ่งพันบาทเนี่ย คนปามาดราม่าว่าเจ๊พี่พี่ว่าไงเฮ้ยเฮ้ยพระนี่พันเดียวเองเก๊แน่นอน
ผมก็ไม่ได้สนใจ ถ้าเป็นเป็นแสนผมก็อยากได้
หลวงพ่อ
แล้วคุณมีปัญญาซื้อป่ะล่ะก็ไม่ได้มีปัญญา
อ่า
ถูกไหม
ครับ
ที่ว่าหนึ่งพันบาท FC ของเอาไปเนี่ย คือถือว่าหนึ่งพันบาทก็สูงนะเศรษฐกิจอย่างนี้
อ่า
ทำบุญเนี่ยใครจะดราม่าไงช่างมัน
ร่วม
ผมไม่ได้สนใจตรงนั้น
อ่า
ว่าผมตรวจสอบเครื่องเซมผ่านก็โอเค
พี่นำโชคได้เอาพระชุดนี้ไปไปไปตรวจสอบที่ไหนบ้าง
ของอาจารย์หลามที่ประจำเลยนะ แล้วก็อ่าของอมตะสยามเนี่ยมันแพง ผมไปตรวจเช็คองค์ละหมื่นผมไปลองดูสององค์
อ่า
ผมก็ไปของอาจารย์หลามเนี่ยแทบทุกนัด อาจารย์โจ๊กเนี่ย
เคยไปตรวจ
อีก ใช่ตีแหลกก็ไกลเกิน
เอาไปเอาเอาเลือกไปเฉพาะบางองค์นะครับ ไม่ได้หมด
ใช่ ก็เอาเอาฐานที่ว่าอยู่ในชุดเดียวกัน
อ่า
ทั้งหมดสมเด็จเนี่ย ผมจะตรวจฐานนี้ทั้งหมดออกใบ cer ได้หมด มันก็เหมือนเดิม ออกใบ cer มาแล้วจะขายเป็นหมื่นเป็นแสนหมื่นล้านเหมือนแต่ก่อนก็ขายยาก
ครับ
ผมบางทีผมออกมาผมขายแม่งองค์ละสองพันห้าสามพันพร้อมใบ cer แค่เนี้ย
ครับ
แล้วไปออกเพื่อ
อ่า
อืมสู้ดีขายแล้วก็ไปออกเองดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมาดูหลวงพ่อ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคก่อน
ครับ
หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเอาเนื้อสมเด็จก่อน
ได้
ครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนื้อสมเด็จก่อนนะครับ
ครับ
นี่นะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานวัดวัดบางนมโคเนื้อสมเด็จนะครับ
นี่ อันเนี้ยเป็นร้อยปีเลย เก่ากว่าหลวงพ่อปานวัดบางนมโคย
ครับ
นี่ เป็นเนื้อท่านสมเด็จโตพรหมรังสีพ่ออาจารย์บอยก็เป็นคนบอก เป็นเป็นผู้ออกใบไม้ผมด้วย
อ่า
นี่ออกมาแทบทุกองค์ก็ไม่ได้
ครับ
องค์หนึ่งเราไปออกหกร้อยเจ็ดร้อยถ้าตรวจแคนไซต์ตรวจแร่ธาตุต่างๆพันหนึ่งร้อยบาท แต่พระเรามาขายแค่หลักร้อย มันก็ไม่คุ้มไง
อ่า
คือไม่ต้องออก
เนื้อนี้เป็นเนื้อสมเด็จ
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวพี่พี่นำโชคเลื่อนไปให้หน่อยครับ
ครับ นี่
ถ้าเป็นหลวงพ่อปานตามที่เซียนเล่นกันนะครับ เขาเล่นเนื้อดินเผา
ถูกต้อง
อันนี้เป็นเนื้อสมเด็จนะครับ
ครับ อันนี้แท้พุทธคุณแท้พันท่าน
ครับ
ผมเล่นไม่เล่นเนื้อหาตามเปลี่ยนองค์สิบล้านยี่สิบล้านผมไม่เล่น
ครับ
เพราะวาสนาผมไม่เจอ
ครับ
เจอได้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ขายอีก
อันนี้เป็นหลวงพ่อปานเนื้อสมเด็จ แล้วเราดูหลวงพ่อปานเนื้อดินเผา
อ่าโอเค มา มาดูกัน เนื้อดินเผาดีตรงไหน ดีแบบไหน เดี๋ยวดู เดี๋ยวนะผมเอาพิมพ์ที่ชัดก่อน
อ่า
นี่ นี่
นี่ อันนี้เป็นเนื้อดินเผา
อันนี้ ถูกต้อง นี่ เนื้อหาจะต่างกัน เนื้อสมเด็จจะออกขาว อันนี้ออกแดง
ครับ อันนี้ผัดเป็นดินเผานะครับ
ใช่ นี่ จะเป็นลักษณะนี้
ครับ
นี่เลย นะครับ นี่ เม็ดเขาจะออกสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
ครับ
โดยประมาณ
ครับ
จะบอกว่าผมขายหลักล้านผมก็อยากขายนะต้องขายไม่ได้แล้วมีใครซื้ออะ
เอ้า มันต้องหลักพันหรือหลักหลายพันหรือหลักหลายหมื่นหน่อย
หลายหมื่นก็ไม่มีคนซื้อพี่
ครับ
หมื่นหมื่นเขาก็บอกว่า ไม่มีตังค์จริงๆผมก็อยากได้นะทำสี่ห้าองค์ไม่ต้องมาเปลืองพระผมขนาดนี้ทำบุญวัด
ครับ อ่า
ไม่ต้องมาหมดงั้นผมจะเหมาให้ได้ไงนี่
ครับ วันนี้เขาออกทอดกฐินเมื่อไหร่
ทอดกฐินวันที่อะไรวะ
อ่า
ต้องดูในซอง
ครับ
ในรถอะ
อ่า
เดี๋ยวเอาซองมามาเอามา
เอาเอาเอาเครื่องมาเลย
วัดวัดนี้เขาเขาจะไปส่งสร้างโบสถ์ใหม่เลย
ใช่โบสถ์เขาไม่มีครับ
อ่า
วัดหนองยอเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงคลิปเดี๋ยวก็รู้เอง เดี๋ยวให้ไปทำคลิปของพระอาจารย์
ไก่ไก่ไก่มันวัดหนองยอ
ไปจากนี่ยี่สิบโล
วัดหนองยออำเภอไผ่สาลี
ครับ
นี่เนื้อเนื้อหลวงพ่อปานเนื้อดินเผานะครับ
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะพี่เตรียมเตรียมผ้าอื่นด้วย
ได้
อ่า
เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์นี่
ครับ
เอาเนื้ออะไรต่อไป
ต่อไปก็เป็นพระเนื้อดินเผามีอะไรไหมหรือมีพระสมเด็จพิมพ์อื่นอีกไหม
มี
ไอ้พระพระพระสายญาติเนี่ยพระปางสายญาตินี่เป็นพระอะไรเนี่ยองค์ท่าน
จักรพรรดิ บางแต่
ครูครูบางคุณพรหม
ท่านเนี่ย
อ๋อบางขุนพรหมเอา
เอามา
ครูบาง
เดี๋ยวได้มา
ครูบาง
บางขุนพรหมตายาง
ของปีสองพันห้าร้อยใช่ไหมครับ
นี่ ใช่ถูกต้องนี่ไง
อันนี้ครับมีมวลสารเรียกว่า
นี่แท้เลย นี่
ตามไม่ผิดหวังแล้วครับองค์นี้
นี่
เป็นนี่เป็นพระพิมพ์ปางสายญาตินะครับเป็นเนื้อนะครับปลูกบางขุนพรหมนะครับ
ครับ
ให้ FC เห็นปางสายญาตินะครับ
อันนี้อันนี้ก็อันนี้องค์ละพันเหมือนกัน
ใช่
นี่ครับ
เราขายเป็นหลักพันหมด เว้นแต่สองฟองสองฟองสองพันบาท
อันไหนสองกอง
นี่
เอามาเอาเนื้อมาดูด้วย
นี่
นี่ครับสองคลองครับนี่สองคลอง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดู
ดูนี่ไปก่อนนะ
ครับ
นี่ เห็นไหม
อันนี้พิมพ์สองกอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ
พิมพ์ปังสีหะปังหะเสีย
บางขุนพรหม ตายาง
สีหะสายญาติครับ
ครับโอเคนะอะนี่สองฟองต้องดูเนื้อนี่นี่ เนื้อเขาจะไม่เหมือนเขา
พี่พี่ปรับพี่ปรับหน่อย
โทนจะละเอียดกว่า เนื้อเขาจะค่อนข้างจะละเอียดผ้าสองฟอง
อ่า
ค่อนข้างจะเรียนแบบยาก นี่
นี่พระสองคองก็เป็นพระหายากนะครับ องค์หนึ่งก็เป็นล้านเหมือนกันครับแต่ละองค์มูลค่าเป็นล้านนะครับ
ครับ
เล่นกันอยู่
แต่ผมขายแค่หลักพัน
ต่ำสุด ครับต่ำสุดก็คือหนึ่งแสนบาทนะครับพระชุดนี้นะครับ
ครับ
นี่นี่ให้ให้บูชาองค์ละหนึ่งพันบาท
สองพันบาทครับ
สองพัน
อันนี้สองพันบาท
ครับ
พี่นำโชคไล่ไล่ให้ดูนิดหนึ่งครับ
มุมหน้าหลังหลายหลายมุมครับอุนีมวลสารรอยยุบรอยย่น
ครับ ครับ
อันนี้พิมพ์อะไรครับพี่นำโชค
แคลไซต์
พิมพ์ใหญ่ได้ดีครับ นี่ เห็นไหมครับ
อ่าจุดจุดนี้นี่ครับนี่เหล็กไหลน่าจะเป็นเหล็กไหลใบดำครับองค์นี้
อันนี้
ใช่
ดังๆ
แม่เหล็กหลุดติดไหม
ติดครับ
องค์นี้น่าจะดูติดครับเพราะนี่เห็นเหล็กไหลครับนี่กลมๆเนี่ยครับเออองค์องค์นี้โอ้โห
นี่
ครับ
นี่ด้านหลังนะ
ครับ
ด้านหลังกับด้านหน้าเหมือนกันครับโอ้มวลสารเห็นชัดเจน
จะแตกต่างที่มันรอยยุบรอยย่นแค่นั้นเอง
ครับ
สองคองเห็นไหมครับ เปิดไปองค์ละสองพันนะสองคองไม่เคยมาขายพอลูกขายมันขายห้าร้อยพันสามร้อยสี่ร้อยของมัน บางทีก็ขายร้อยเดียว มันบ้าไปแล้ว มันไม่เห็นคุณค่าของพระไงนี่
น่าจะมีปูนปูนเปลือกหอยนะคุณเต
ใช่มีครับ
คุณโชค นี่นี่น่าจะเป็นปูนเปลือกหอยนะองค์นี้
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยมัน
ครับ อะเรามาดูผงตะไบทองคำอืมอันนี้แม่เหล็กเต็มเลย นี่เอานี่ อันนี้สองพันสี่ร้อยสี่ร้อยสิบสองนะพันพระสมเด็จโตนะ
พี่นำโชคได้ทำบุญถวายวัดไปเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมถวายไปหกล้านบาท
ทำไปแล้ว เขาก็เขาเอาไปกด
ใช่ผมเอาเนี่ยสมเด็จชุดเนี้ยทั้งหมดเก้าพันองค์
อ่า
ยายให้ถวายไปหกล้านบาท
อ่า
ครับ
ถวายเป็นพระหรือถวายเป็นตัง
ถวายเป็นพระ แล้วเดี๋ยวให้แต่เทพไปลงให้ท่านเจ้าวัดอีก
อ่า
เราจะไปทำคลิปให้หลวงพ่ออีกคลิปหนึ่งครับ
ครับ
ที่วัดนะครับ
คือถ้าจะไปก็ถ้าไปที่วัดเลยตรงโดยตรงก็ได้ มาที่นี่ก็ได้
ครับ
นี่นะครับ เป็นเพราะ
แต่ที่วัดจะมีพิมพ์เดียววัดคือวัดเจด
อ่าพิมพ์วัดเกต อันนี้พิมพ์วัดไหน
ใช่ อันนี้มีทุกทุกทุกพิมพ์
ครับ
ที่นี่มีหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเงิน รุ่นหลังคาโบสถ์อันนั้นเท่ายายถวายไปแค่วัดเจดเก้าพันองค์
ครับอ่ะเดี๋ยวเราดูพิมพ์อื่นอีกหน่อยครับพี่นำโชค
ครับ ดูอะไรอีกอะ
เอาเอาทีนี้เป็นอันนั้น อันนั้นเป็นอะไร
หลวงพ่อเดิมวัดไอ้ฐานสูงไอ้นี่กูเอเก่า
เอาตรงนี้ว่างตรงนี้ตรงนี้เป็นผ้าอะไร
ไหน
ที่ยังที่ที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ
องค์สีฟ้าฟ้า อ่า ยังไม่ล้าง
โอ้วัดบางลายใต้เนี่ยเหรอ
อ่า
วัดบางลายใต้ อันนี้วัดบางละกุวัดบางลายใต้ครับ อันนี้ FC เขารู้จักอยู่เพราะท่านเคยปิดไป เนี่ยอืมเนี่ยเขาเรียกพิมพ์พิตาวัดบางลายใต้นี่
หนึ่งสามวัด
ไล่ไปเรื่อยๆครับพี่นำโชค
ครับอืมมันต้องปรับทุกสถานการณ์เพราะมันมีต่ำมีสูงไง
ครับ
ประมาณนี้ นี่แหละครับ แล้วก็มาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพฐานสูง
ครับ
อันนี้แก่ทอง อันนี้วัด อันนี้จะเป็นเก่า หน้าตาไม่มี เนี่ย
นี่มีทองคำแท้ครับผสม มีทองผสม
ใช่ เนี่ย เห็นไหมครับ
ตรงนี้ยังไม่ได้ล้างใช่ไหมครับ เนื้อสวยมีทอง
ยังไม่ได้ล้างครับ
แก่ทองทองผสมแก่ครับ สวยทองเก่าทองโบราณนะครับ
เนี่ย ทองเป็นจุกเลยครับ เนี่ยดูเอานะ เอาความพอใจ ใครชอบก็ปิด ถ้าใครชอบทำบุญก็ปิดมาทุกองค์ได้ ปิดสิบองค์แถมหนึ่งอะพูดกันง่ายๆ ปิดหนึ่งหมื่นบาทแถมหนึ่งองค์ยี่สิบองค์แถมสอง เออ ได้ประมาณนั้น
อ่าไล่ไล่ให้ดูขอบขอบเผื่อๆให้เรียบร้อยเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะดูพิมพ์ที่ไม่ตัดปีกด้วยนะครับ
ครับ นี่ ขอบก็ดูประมาณนี้ เนี่ยครับโอเคนะ
ครับอ้าวพระอ้าวพระสมเด็จ อันนั้นสมเด็จอะไรครับพี่ยมโชคที่เอาขึ้นเครื่องกล้องเนี่ย
ขนมเปี๊ยะ อันนี้เขียว
ห
เขียวก้านมะลิ
รือ หรือทดลองพิมพ์นะครับ
ไม่รู้ก็เรียกอะไร
อีกอีก
ผมก็เรียกขนมเปี๊ยะ
อีกอย่างเขาเรียกทดลองพิมพ์หรือว่าขอบกระด้งพระล้นพระเหลือนะครับ
อ่า ได้
เหมาะสำหรับแม่ค้าแม่ขายที่ค้าขายนะครับ
ใช่
ก็จะมีส่วนมากจะเป็นสีเขียวก้านมะลิ
เขาเรียกเขียวเขียวมรกต
เขียว สีเขียวเหนียวซับนะครับ
ใช่
ผู้ที่เกิดวันพุธหรือว่าผู้ที่ชอบค้าขายก็ใช้พระชุดนี้นะครับ
เนี่ย เห็นไหมครับ
นี่ครับสวยงาม
เขียวหยกเขาเรียกเขียวหยก
เขียวหยกมีแคลไซต์มี
ใช่ถูกต้อง
มวลสาร มีทองคำมีเงิน
อันนี้เราเล่นเอาพระพุทธคุณหรือพระฐานแท้เครื่องเซมนะ
เลขไว้
เราไม่ได้เนื้อตามเซียน
พระส่วนมากจะผ่านการตรวจสอบด้วยอาจารย์อารามเครื่องเสียมมาแล้วนะครับ
ใช่ เพราะสถาบันนี้ดังอยู่แล้ว
อันนี้ครับมีเม็ดมีเม็ดน่าจะเป็นเหล็กไหลนะตรงตรงนี่ไปสักครู่นะนี่นี่นี่หัวมุมครับอยู่ตรงข้างล่างนะครับนี่นี่ผงทองคำ
ครับ
มีผงทองคำเห็นผงทองคำก็จบแล้วนี่ครับหนูผงเงิน
นี่
นี่ครับมีผงเงิน ขอปรับช้าๆดูนิดหนึ่งครับ FC ได้เห็นมวลสารไปพร้อมๆกันครับ นี่มีเหล็กไหลไพรดำมีผงเงินผงทอง ข้างบนเนี่ยไม่น่าจะเป็นทองคำครับข้างบนเม็ดเล็กๆกลมนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
ออกกลมนี่นี่ครับทองคำอ้าวไปกระโดดหนีไปแล้วครับนี่ครับนี่ครับทองคำครับนี่ทองคำนี่ครับพระต้องมีมวลสารนะครับ
นี่ ต้อง
FC ได้ดูไปพร้อมๆกันครับ
ดูด้านหลังนะ
อันนี้ด้านหน้านี่ข้างหลังครับ ข้างหลังก็ ใกล้เคียงกันครับนี่ครับเดี๋ยวดูหลาย ๆ มุมนะครับอ่านี่มีมีผงเงินอืมเนื้อสวยครับ
นี่นะครับ นี่
มีผงเงินผงทอง มีเหล็กไหลไฟดำ
เขาเรียกเขียวก้านมะลินะครับ
ครับ มีเขียวก้านมะลิ ข้างบนน่าจะเป็นเหล็กไหลไฟดำนะกลมๆอะนะ
ครับ
ข้างบนกลมหัวมุมข้างบนทางด้านขวานะครับ
ครับ
FC เห็นทางกล้องน่าจะเห็นนะครับ
โอเคนะครับ
ขยาย อ่ามีพิมพ์ไหนอีกครับ มีพระพิมพ์หลวงพ่อปู่ทวดหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้ส่องไปยังครับ
ยังไม่ได้ส่องให้ไตรเทพ
อ้าวส่องเลยครับ
เดี๋ยวส่องให้เลย นี่
ครับพิมพ์ส่องเลยครับหลวงปู่ทวด
นี่แก่ทอง
ครับ
ครับ
นี่ครับหลวงปู่ทวดสองสี่ปีไหนครับ
สองสี่เก้าเจ็ด
อ่าสองสี่เก้าเจ็ดครับผม
ครับ นี่นะครับ ชุดนี้เป็นพระของพี่นำโชคนะครับ ถ้าสงสัยอะไรนะครับ ซื้อพระจากใครในประเทศนี้นะครับ พี่นำโชคยืนที่นู่นเลยครับ ถ้าสงสัยพระใครนะครับ ให้เจ้าของพระส่องพระให้ดูนะครับ
ครับ
แม้ว่าองค์ละหลักพันพี่นำโชคก็จะส่องขยายให้ดู
ครับ
พอใจก็ซื้อไปไม่พอใจไม่ต้องเอา
ถูกต้อง
เนี่ยนะครับเป็นพระอีกกุหนึ่งของพี่นำโชคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคลิปถัดไปเรามาจะดูพระถาดนี้นะครับ นี่นะครับ พระนี่พี่นำโชค เตรียมทำคลิปปกติห้องห้องนี้ห้องแอร์นะครับ พี่นำโชคเลยนำพระมาดูที่ห้องนี้แทนนะครับ
จะไม่ร้อน คนไลฟ์ก็ไม่ร้อน
จะไม่ร้อนนะครับ
อันนี้ปิด
เดี๋ยวเราจะมาคุย
อันนี้ไม่ไม่เปิดแล้วใช่ไหมอันนี้ปิดแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่นำโชคอีกคลิปหนึ่งนะครับ
โอเคเลย
โอเค
เอาเลยนี่ผมก็
เอาเอาหนึ่งแป